ชี่มึงไงล่ะเฮ้ยนึงข้าใช่ไมดูบอเสียบอนี่เทีาว่น้มันตัเนาะโอ้ยมันจะสุดเด่าไอ้น้าตัดไปบ้าี ยาปลาดูเลยมือน,นี้อย่างนุมน,มนมุ่มเม่นลุงเพิมเดินมักนมย่างน้าดิกาวน้อยดะเห็น<อ>เห็นยังกินวันนี้ให้พอนะฮ<อ>ะเ, <laughs> ยยเด๋ยว่ชายยังงเหรือเอาบ้างกันโทรศัพท์หน่ะสบายดี ด่าไม่ย <c ười> ังเห็นพ่อก <c ười> ินวะนี่นะฮะวันไดบอ่อง้อกันขอาดอ์เอ๊มาไปมาเลยเฮ้ยอาเอ๊ะมาได้ยังไงกันดรเจีนยวะมาฟาหองนี่แล้วมาเร็วมาเร็วเนี่ยมาเร็วมาหนีมาหนีก่อนเร็วมาให้องก่อนนะครับก่อนเร็วมาเร็วเร็วโอ้น้อยใจเด้มาเดี๋ยวนี่มึนเมื่อยนี่แม้ มาเรมาเมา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 กันมากันตันากันากัมากนใช่แบดแบดเบิรดูกลังแบดเบิร์ดด้๋ยแบดเบิร์ดแบดเบิร์ดแบดเบิร์ดหอมเลยอาน้ำเลยได้คนนี่บออาบน้ำแล้วโอ้ยโอปลาดุงเลยหอมเลยหอมคนนน้อยนดเ สบายดีเด้อพี่น้องอเด้อสบายดีได้กับนอดโอ้จีนแม่ดา่าก่อนนังแมนอ้าเมื่อยได้เลยนางน่ะมือเปล่าไม่ได้ขี่รถลอ้อมือมันนี้นะ่ะหมดมื่อยเลยแมนไปห,ห,หาน้องพรอาจจะเศร้าหน่อยก็ออกมาแต่หาขี่รถลอ้อทั่วบัดที่เมืองพานแต่ว่าใครเจ้าบุคคลอยู่เฮือนน้าหน้าเลยดีด้วย ให้ไปชวนมาเลยนะจับเอ้าอีกอีกคนนึอีมเงียวมาเลยนเงีอ่อนเด็กหวานอยู่บ่หวานใช่ไมเป็นี้เลยเอาาเสร็ุ่ติแต่าอย่ามันไดุ้ถ้าสบายดีเริ่มไปดเด่ก็การดีแลก็จะไม่นองแน่

tìm ừ. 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 được một cái luôn chắc này nè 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 Cái này nè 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 này nè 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 này nè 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 ได้ร่วกันไม่ละเล่ะตนีเพันว่าจีมมงดาไว้แล้วก็อ่าจีบกิพิดนว่าพักๆหน่อ่ต้องใช้แนงเลยไม่ใช่เหรอใช่เขาก็มีแบบยางไห้เลยมาเลยออใหมันหอมบ่หอมไปมันรับมันรับคิานคิวเลยนะ Ô oh, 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 hơi cắt hơi cổng thế, thế ô. Sì, oh, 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 oh. <laughs> cái này hoài có hệ lạnh tay với cổng. Ô hẹn mọi người. Ô bà mọi người. Ô hẹn Đang người. Ô hẹn đang chạy Ô cũng mọi người. Ô hẹn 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 เอ้าเจ้าไว้จะนดินสามือเลยในโลกพืชเห็ดเยเห็นี่แล้วเจ้าเจ้าเจ้าไปต้องทอดด้ยเจ้าขวบด้วยปลา้วยโม่ต้นขวบต้องใช้ม้เลย่ใ้มเยท่นเจิ้ม่นานหอมอะไรลูกเปนไปเซตู้ไว้ว่ะได่อเดี๋ยวเ็ต่าไป่ต้เห็ดอ่ là chị đi cái cái đó là chị mình cua cua phá vô đi vô đi nghe ờ nó có đồng COVID moto gì đó cũng đi được nó ở ngoài 16 mà nó sẽ ปลาอะไรอย่นเ <il S 1> ียสปลาขมีนี่เนาค่ะค่าปลาเนี่มันต้องอยู่พุ่นนออยู่ดงเนาะอย่านหู้่แ่อง้า้าดูกดอะไรไเยห้เนาะทำใจมันต้องเื่อ

โอ้อย่างที่ไหนก็ขึ้นก uh> ูบูชุบไปไหนนานานวาเดยววางดี่อยาวางมาท่นนะมาตังเลยนี่แล้วขั้วอีกนะโอ้ตังเรือยเลยโอ้ตังเือยเลย

pow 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 ไมกินเด้อหอมช่ไหเนาะหอมมากลแกก็ไม่ดาใส่หมเลยเนยแกมป้าปาก็ไม่ดใส่แกมแล้วเนาะอันนี้ใใช่อันนี้ใส่ะปปรเด็กไนดูจะปเด็ด้วยเหรอที่มาตั้กันวะไ่ใส่ไงยะไปใส่กไเอาาเอาไปง้วกับพี่มีเดี๋ยวเขาทับเชมไปตอนนั้นกันแล้ว Ayang nôm nó mẹ mê la mặt hơi bị pháo nứa mẹ mê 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 nè bây giờ mê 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 ยังกินยักินไม่ด้ยากหรอกนี่นะแต่ยังน้อยเลยอ่าอยู่จังหวัดอุรดธานีโอ้ยกลับมาแต่อันขายเครื่องตักปเปล่งมาประเด็คหอบมีซาี่น,นอ้องเนาะอ๋อถึงขอ,อยัดหม้อเนอ่าเวลากินกับมันชิญะยังนี่พี่น้องเป็นตโตโต้เแบบนี้ประเด็๋ยวมนเป็นเนื้อน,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 นี่มาเลย

เี๋ยวอเดอร์หามาขับป่าเลย้ะวัดจะทีดูแต่วันเดียวคือหุเวัดวัดอะไรแกล้มแม่ดังไปถึงเนี้หกินหน้าก่อนพี่ต้องไ้ลุกไปกิเข้าะไรค่ะกินหน้าแบบสิอีเมนบอทฮะดเชื่อมาลลย ไปผู้ใดคน่เคยกินได้ไหมฉันเคยกินมาเลยฉันเคยกินเนื้อเนาะกินนิ่แต่ห้ามกินมากไปว่าฉีกตอนฉีกไอ้ที่เนาะกินกระเทียมกระเทียมหัวอะไเป็นไรบอกว่าทีกินมันมันกินไม่แย่ดอกนี่นะเ่อการบ้านกก่อนเนี่ยเข้าเลยต่อการบ้านอบูน่ิ 嗯过来。嗯。来贴膜。 ไฟนี่งไม่ใช่กินเังม้วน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 ม้เขาไว้ีนี้อมป่ะหอมคือกิเป็นแข้งเปนป่ะมันก็บมัคมเลยอะมันมคมมันไม่จำเป็นต้องอนี้เขาลวกเขาเขาเขาคันลวกมันสีนีเอนกั่แมนไม่ใช่กินแบบนี้เถอะไม่

เดวแม่ลูกๆเป็นยว้านเนาะถอนนุนเงินดีไหนด้ปุเฮ้ยอะยองไงให้ชุดใจอยู่ด้นี่ให้แขนแะนแขนแบบเต็มซิบนี่พูดว่าให้ตัวใดๆกูม้ง นี่เราล้องกินมึงนะพี่เรางนาะคุณจะดูว่ายูทั้งต่างประเทศดีพ้อพี่แม่ดูทั้งต่างประเทศประเทศเข้ามาเลยตัวน้อยคนนี้เขาเาเก็ดออกล่างเเก็ดออกโมต้องล่างนะเก็ออเขาเก็ดออกดีกว่าเนีอครับเอาสุดเ้นนัดนึงหิเน่าใส่นี่หินมัดแต่นี่น้อยเดี๋ยวพี่โมบอกว่า ถา,า,าได้กินมนววื่อวานนะเรื่องวองคนาม่อันนี้ขึ้นมักแบบมากไว้โอ้ตัวนี้มัน,อน,อนอสองปีแล้มาน้นเนาะสองปีแลยเนาะประเดกนน่พี่นอ้องยังเป็นโตทตๆ,ๆเลยนี่อันนี้เขาเปลียกโตเว้ปลียบแกงได้หนิีนะ่ยโตมองเสียงมพี่นอ้องมซิมันึ่งหฮะซิมมึงไงล่ะ

An, คือ this, ่านคือสิ่งไรตอนทเขายังไม่หน่อยอู่แล้วสีปกระเละแถวใช่มากบ่อยบหมางงามบางงามบางงามเต็มเพจกับบขึ้นบุกเนี่ยิงจิงอ่ะคือยิ่งน่อยฉีบระเลเลยยิ่งแต่ไม่อยากวางมือจำหันจำหนิด hmm. มันเหมินไปก็ไปยืดซี สันคนนี่นะพ่อแม่หน้าตาดีลูกเกิดมากันครบสาปกติจะไม่กระรอจะในทางงามคุณถามคณมาบอก่ากายไม่ิดงหน่อยเลยยากคือวิธีสอนของเพื่อนออนนิดน้อยมาให้เลยนี่ด้วยแต่ว่าลุงนี่เนี่ยยุ่งอผมก็นี่ของมาของเห็นนอะแซ่บก็คุ้มมาคัาก็ยินี่เลย จำมันเ้ยจำเลยแหละม้ยก็ได้กินเียกินกินเนี่ยเยอหมากมีรอบหนามดพอดีเราเอาดขามตัวนี่นะอาขัดขัดเรืองเน้ย แต่ท่านกินจะพอตายได้ไหรือเยกินไป่อนก็กินมาก่อน,อน,อนทากินแล้วไปกินแล้วตายได้ว,น,ดวนีเนาะตายได้ยาอไรดิตามนี้มไอไรบอเอามันี่เสะบแซ่บเออ ได้มาชุดน้ำตับม,มันแม่งดา่าอันเนี่ยคันว่าพี่น้องมีข้างต่างประเทศกันจูว่ารเรื่องทีเง่เรื่องงานมาอ่ะวันนี้ยังกินนะพี่น้องเลยคันว่าคิดยังบอกบอกอยังซื้อหนึ่งข้าวเหนื้อทอดซื้อผักมาซื้อหอมแดงซื้อกระเทียมมาเห็ดคือลุงเห็ดน,นี่นี่ประเด็นตอนนี่ ประเด็นอีนึงมาเนี่เวลาเขากินเนี่ยมันชีเสบกับาสม้มถ้าผสมเนี่ยมันมีกลิ่นข้าวปลาสม้มเนะ่ยเนี่ย <laughs> เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่กรึงตอนแรกว่าตอนั่นจิอ่าตอนแรกใส่หัวเออก็ป่วยรองเลยก็เริ่มมากแล้วบัดนี้ต่อไปนี่กาเออเออเธไม่กินนะครับประเด็นนิ้เดี๋ยวเอาเบเราตักกันไปเดี๋ยวจะเตรียม ก็เี็นเตียมตุงแมวโอลองะเรามันต้องใส่ลูกโดดนะอย่างเงี้ยประเด็นต้นในแท้เลยอย่างงี้ยเป็นใหม่เป็นใม่ประเด็ดโอ้โหเยอ้อ่ะเอาเปเทาสีทองวัวได้ไปเท่ารวยพอมีไอ้พอง หลานพ่อใหญ่เพิ่มหลานเลยตาตาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่มอายุรับเก้าสิบกว่าปีพี่น้องเลยดัฮารดิเซียนี่ประเด็นนี้เวน้อกินมะเดื่อน้อยแล้วจำประเดี๋ยวพ่อแต่ว่าเวลาอันมาอ่าขันบอลอยู่ไหมันบอลนี่นะขันหิวยังแห้งอีกทุ่บอไม่ยอมออกนะ ยังไม่หัวเป็หัวเลยนะคังเชื่ออะไรมหต้องสิกินนาทีน้องเบิ้งคำนี่ค้ำแบบว่าคํำพิดท่ายสักนี่น้องเปนเนาะแบบว่า,านะอามาคือนี่เขาต้องจำจำแ็นที่ด่างน,นาเลยนะนี่พี่รองเนาะอ่าเป็นดีเดอร์ก้างข้าอเลยค,คมื่นเปลือตาเลยนะ Cái này nhất định đổ xuống luôn Thêm ừ. so. Hết nua Xì Xì Các luôn sí. nhìn

ไก่น uh ี่บริชัจับพี่ดองไไก่อะชิดใช่ปุ้เลยสูบประเดกปุอกกด้อกติเนเล็ดพักนี้มาเป็นสิรุ่เอาเองเลยเกี้็นมาป่อนสิรุ่งพักว่าบ้อ่ะ đi phá park và cốp của cái ừ. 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 này nó. Alone là mưa mưa kè gì hai bên đây. Immediately cốm hôm nó. có mày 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 เราหอลพึ่งไปเ้นเะด้อืมุดขน,ดนันนั่นแหละพี่น้องเยอืมึพี่น้องกินน้ำมงี้เนาะพวแม่เนี่ยคนมีสิลปะาาเฮ็ดกินถ้่วเนาะฉันไม่นีกิซื้อหรือแ่งเส้นไงไอ้ก้าเจ้าสิอยางก็ขอย้อนเยกอัอ นี่อาบะเลยเากินปลาอะไรปาดาเรกินปลาน้องดาะกินนมบดากินนมบ่นมดากินอใช่มนกินนมไอ้บก อื้อยากเนาะคือเ้างปรินั่นอาหารเลยเจ้าเคยกินมาป่ายิ่งปีกประแดกเคยออยู่แล้วบางร้านอาหารให้กินมันแซ่บบางห่านปิ้ง จะปิ้งประด็่กันยุแต่ว่ามันคนละยางกันลดยนอ้องเต้าดวย้เะ่ดีแต่ว่าเขาไปกินแค่ปู้คนหมแซ่้จีไบก็ไม่ต้องยุดิอ่ะด้ยน้องเต้าดีปร้มาปิ้งป่าทาประเด็ดคือบางบางคนน่ะ เป็นพีอันนั้นอันอันตระเด็ดนะมันปรุงนะคนปรุงเพชรดำเอชรดำส้วนนี่เพชรดำดำมะม่วงดำยางยี่เี้งมันมีทั้งบอกนี่มีทั้งหมักน้ําหมักเพชรผงข้าวคัวประแดกเป็นนัวมันผสมร่วมกันนั่นแหละคนมักเหมือนคนมักไว้ตั้งแต่อันนี้คุณมาเนี่ยมักแค่ปลา

อ้นพอเป็นเชฟแลแต่ไหนบอกว่ไปบอพี่โดดบอไปบอไปบอพี่โดดพี่โดดไปบอไปบอไปเมยไม่ไ pues ด mm. ้ไปนะเมยไม่ได้ไปน้ำนะไปก็พอสองคนเนาะเอเม่ไปน้ำได้จ้ะเมยไปยังก็ไปน้ำบอไปไปพอจะมั่ารู้ไป đang bị gì thế này lốp mày là lốp đây là lộp bắp. Đèn tắm mới được qua lộp bắp. Lốp mới được Có chụp chưa lốp Coi đi làm cái ừ. gì này? Đi, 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 đi. đi làm thì thịt này, này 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 làm cái gì cái này? Này đi này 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 thịt này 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 Oh, tham hảo tham gắn bó. Moment nó gần đi mèo nè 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 จมูกนะแะจไ่พได้ทับชนีดหนุ่มาทดูนะอันนี้นี่ใช่ไหมชิดเหรออือใช่ตาเื่อนทาไปตแกงสุกาปนแว่าคือคือผิวเขายังน้อยอยู่เห็นบ้านนองนองในเดลวตอนนั้นนาที่นี้มันถือเลยนี่นะหลาตอนนั้นแล้วมันแป้วเลยเพราะว่าเม่เขาบอกนั่นเห็นบ้านเรามชอบหลานเลยนี่มันเปิดเป้าแล เด้งลบเหรือนต้นโตเอบยางีงแหละเขวบอกว่าให้ไปซื้อนอันนี้มาท่ายร้านแน่กับซื้อมาถ่านึ่ง่ายเจ้า่าเ้างตเกินกับขาวนี่กนี่ขาวด็กนะมั้เอะปลาพก่อนเดอกันคิดนะทีนนี้สบายดีสบายดีสบายนัวพี่น้องไหไปย